ตำอะไรหนึ่ง
ระเบิดเผ็ดน้อย
ระเบิดเผ็ดหน่อย
เออเหมือนลูกไปแข่งส้มตำลีลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แล้วก็ตำระเบิดอีกใช่ไหม
เปิดเผ็ดน้อย
ตำระเบิดเพชรหลายอีกสิ
หมอตำลูกเผ็ดน้อย
คือว่าสามตำแล้วก็ตำซั่วอีกใช่ไหมเนาะ
เออ
มันคือเป็นวุ่นวายกันแต่ไหน อันนี้แบบนี้ อันนี้เผ็ดพอดีเนาะนี่เนาะ
เผ็ดน้อยหมดเลย
ตำระเบิดเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยหมดเลย
สามหน่วย สามลูกนะจ๊ะ วาดไปพออยู่ตลาดมันซ้ำ
อืม
ก็เลยไปถ่ายรูปน้ำเพิ่น
เอาไปซื้อเนี่ยนะ
ไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นนะ มันมาจากร้อยเอ็ด
โกะผม
เลิศเนาะ เขาก็พลิกแพงเลยนะเก่ง
เออเออ
มีอะไรทำได้ก็ทำไปเขาบ่ต้องว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆเองสิแบบ
เออ ต้องเป็นผมต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ต้องเป็นฟันกันต้องเป็นลูกรูปเปียรูปอะไรไม่ใช่คุณอย่าเอาตรงนั้นมาพูดนะคะเพราะว่าแม่หอยเนี่ยจับอะไรอะไรคือใส่อันนั้น
เออ
ตกแต่งได้อะไรก็ใส่อันนั้น จับโฟมจับอย่างมันยัดใส่ตะพืชตะพื้ค่ะขอให้มันออกมาขอให้มันได้เป็นทรงผมได้ นะจ๊ะ เฮาเฮาสิไปแต่ว่าอุ๊ยถ้าอันนั้นก่อนจังเฮ็ดถ้าสามปีก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ เราต้องแก้เฉพาะหน้าให้มันได้ค่ะ ผมที่เขาใส่หมอลำอยู่ก็ไม่ใช่ผมจริงก็ใช่ผมปลอมหมดนั่นแหละ
อืม
อีหยังก็มวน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 ใส่กันแต่ออกมามันก็สวย ก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละจ้า อุ้ย เออก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันไว้หั่นล่ะ แล้วก็ตำตำ